สวัสดีครับ ร้าน SK Shop นะครับ วันนี้ผมมีเกจวัดแรงดันนะครับ สินค้าใหม่นะครับ เข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทั้งขนาดเกลียว เอ็ม แปด แล้วก็ เอ็ม สิบ นะครับ มีหลายแบบให้เลือกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขนาดเกลียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเกลียว เอ็ม แปด แล้วก็ เอ็ม สิบ นะครับ นี่นะครับ ตัว เอ็ม สิบ นะครับ จะมีความโตของเกลียวนะครับ ใหญ่กว่า เอ็ม แปด นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียว เอ็ม แปด นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ จะสั่งนะครับ ต้องดูของตัวเองก่อนนะครับ ว่าวาล์วของท่านนะครับ ใช้เกจนะครับ เกลียวอะไรนะครับ ลองเอาไม้บรรทัดมาทาบดูก็ได้นะครับ ที่เกลียวนะครับ ว่ามีความโตอยู่กี่มิลนะครับ แปด มิลหรือ สิบ มิลนะครับ โดยประมาณนะครับ คร่าวๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวเกจนะครับ แถวล่างนะครับ ก็จะเป็นขนาดเกลียว เอ็ม สิบ หมดเลยนะครับ แถวบนจะเป็นเกลียวขนาด เอ็ม แปด นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ ของ เอ็ม สิบ นะครับ ก็จะเป็นเกจ สามพัน พี เอส ไอ นะครับ เอ็ม สิบ นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย เอ็ม สิบ นะครับ จะเป็นเกจของทางร้านนะครับ จะมีโลโก้ เอส เค อยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นงานสั่งผลิตนะครับ นี่นะครับ เกลียว เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ งานเนียนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ มีโลโก้ เอส เค เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เกลียว เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ เหมือนกันนะครับ เกลียว เอ็ม สิบ นะครับ หน้าดำนะครับ จะมีจุดแดงอยู่ช่วง สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว หกพัน พี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้เกรดเขาจะคูณ หนึ่งพัน นะครับ เลขหนึ่งคือ หนึ่งพัน เลขสองคือ สองพัน นะครับ คูณไปถึง หกพัน นะครับ ช่วงนี้นะครับ จะเป็นขนาดเกลียว เอ็ม สิบ นะครับ งานสวยๆเลยเนียนๆนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น หกพัน พี เอส ไอ เหมือนกันนะครับ แบบเรียบๆเลยนะครับ จะเป็นเกรด Super Well นะครับ อ่า เกรดนะครับ หกพัน นะครับ เป็นเกรดคูณ หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เกลียว เอ็ม สิบ นะครับ นี่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็น สี่สิบ เอ็ม พี เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเกรดที่เรืองแสงในที่มืดนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าปัดของเขาจะเรืองแสงนะครับ เกลียว เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เกรดทุกตัวนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ต่อไปจะเป็นขนาด เอ็ม แปด นะครับ ตัวนี้จะเป็น สามพัน เอ็ม แปด นะครับ นี่ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย เอ็ม แปด นะครับ เอส เค นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เอ็ม แปด นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ เอ็ม แปด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททุกตัวนะครับ รวมจัดส่งแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกจเรืองแสงในที่มืดนะครับ อ่า หน้าปัดก็จะเรืองแสงนะครับ นี่นะครับ เอ็ม แปด นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น หกพัน พี เอส ไอ นะครับ คูณ หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ เอ็ม แปด นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็น สามสิบ เอ็ม พี เอ นะครับ นี่นะครับ สามสิบ เอ็ม พี เอ เอ็ม แปด นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่สิบ เอ็ม พี เอ นะครับ ตัวนี้จะเรืองแสงในที่มืดด้วยเหมือนกันนะครับ เอ็ม แปด นะครับ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากได้ Quick One Way นะครับ เป็น Quick เติมลมนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด เอ็ม สิบ นะครับ ก็จะมีตัวหมวกยางกันฝุ่นไปให้นะครับ อ่า มีโอลิงสำรองสองเส้น มีซุปเปอร์ลีนนะครับ พวกเกจนะครับ พวกซุปเปอร์ลีนรองด้านล่างผมมีแถมไปให้นะครับ ทาง เอ็ม สิบ แล้วก็ เอ็ม แปด นะครับ มีแถมไปให้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นควิกนะครับ เอ็ม สิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นควิกขนาด เอ็ม แปด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ มีโอลิงสำรองนะครับ ด้านในให้สองตัวนะครับ นี้นะครับ ตัวนี้จะมีจุ๊บนะครับ เป็นฝายางสีเหลืองให้นะครับ ตัวนี้ก็ปิดแน่นนะครับ นี่นะครับ ควิกขนาด เอ็ม แปด นะครับ ก็มีฝาปิดให้นะครับ แน่นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากได้ของดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แนะนำเป็นของ Huben นะครับ Huben Power นะครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุด้านในนะครับ จะเป็นโพลิเมอร์โมเลกุลสูงนะครับ ตัวนี้จะทนแรงดันได้ดีนะครับ ด้านในนะครับ ถ้าเกิดของ อ่า ธรรมดาเขาก็จะเป็นระบบ O-ring นะครับ จะมี O-ring เขียวๆแบบนี้นะครับ แต่ตัวฮูเบนนะครับ เขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในเขาจะเป็นตัวโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ O-ring นะครับ ทนแรงดันสูงได้ดีนะครับ แล้วก็มันไม่ขาดด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ไปทนๆยาวๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีทั้ง เอ็ม แปด แล้วก็ เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียว เอ็ม แปด นะครับ ก็จะมีตัวโพลิเมอร์แถมอีกสองตัวนะครับ มีพวก อ่า บ่านะครับ O-ring บ่านะครับ ฝาปิดยางมีให้ครบเลยนะครับ เอ็ม แปด นะครับ อ่า นี้ เอ็ม สิบ นะครับ นี่นะครับ มีโพลิเมอร์แถมสองอันนะครับ พวกซุปเปอร์ลีนพวกอะไรผมมีแถมให้ครบเลยนะครับ อ่า ตัว เอ็ม สิบ ก็จะเป็นฝายางนะครับ สีเขียวนะครับ มีโลโก้ฮูเบนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ไอตัวควิกตัวนี้นะครับ เป็นงานสั่งผลิตนะครับ มาโดยเฉพาะเลยนะครับ อ่า เนื่องจากผมสั่งสินค้าของทางบริษัทฮูเบนอยู่นะครับ แล้วก็ไอตัวควิกของเขานะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ แล้วผมมาลอง test แล้วนะครับ สินค้าเขาใช้ดีมากเลยนะครับ ก็เลยสั่งเขาผลิตออกมานะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจสินค้านะครับ สามารถทักไลน์หาผมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ผม แอท พี ซี พี สมคิดนะครับ หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถทักไปทางไลน์ของทางร้านได้นะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อในช่องทางของ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ ใต้คลิปนี้ผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ